พอเขาทำตามกติกาแล้วนะคะ พอทำตาม ตามกติกาปุ๊บ เอ่อ เขาก็จะได้คะแนน พอทำไม่ตามกติกาหรือทำไม่เหมือนที่เราตั้งกฎไว้ แล้วเขาก็จะโดนลบ แล้วพออย่างเงี้ย เขาก็จะเกิดการช่วยเหลือภายในกลุ่ม ภายในกลุ่มของเขา เขาจะดึงเหมือน <tsk> คนไหนที่เก่งเรื่อง เอ่อ ใบ้คำอย่างเงี้ย เขาก็จะให้ออกมาใบ้ แล้วก็คนไหนที่เขียนเร็ว เขียนถูกต้อง เพื่อนก็ช่วย ๆ กันตรวจ แล้วเขาจะเหมือนจะดึงศักยภาพของเพื่อนที่ เอ่อ เก่งทางด้านไหน เขาจะดึงออกมา แล้วก็มาช่วยเหลือกัน เพื่อที่ให้เขาได้คะแนนและแข่งขันกับคนอื่นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบคนที่เขาไม่ได้ หรือว่าคนที่เขาคุยเยอะ ๆ พอมาทำกิจกรรมบางกิจกรรม เขาดูโดดเด่นมาก และได้รับค่ะ การชื่นชมจากเพื่อน ๆ ได้รับการยกย่องจากเพื่อน ๆ ทำให้เขาอยากที่จะเรียนมาก ๆ เลยค่ะ เขาเหมือนเขาเป็นการยอมรับจากเพื่อน ๆ น่ะค่ะ เออ เขาทำให้เขาอยากจะเรียนวิชาของเรามาก ๆ และสิ่งที่ปลื้มใจมากที่สุด ก็คือคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเลย เราบอกอะไรเขาไม่ฟังเราเลยค่ะ พอ ร เขาไปเจอเราข้างนอก ปฏิกิริยาเขาเปลี่ยนไปทันที เขารู้จักไหว้เรา และเขาบอกว่า "ครูครับ ครูครับ วันหลังมาเล่นด้วยกันอีกนะครับ" เขาพูดอย่างงี้ จากที่เขาแบบ "โอ๊ย ไม่อยากเรียน" อะไรอย่างเงี้ย เขาพูดให้เรารู้สึกแบบไม่โอเค แต่ทุกวันเนี้ยเขาอยากเรียนของเรา ทำให้เขาเปิดใจรับเรา และผู้วิจัยไม่ได้สอนแค่วิชาเดียวนะคะ สอน สอง วิชาสังคมด้วย แล้วเราก็พยายามเอาเกมเข้าไปแทรก และทำให้เขา enjoy กับทั้ง สอง วิชาค่ะ และเป็น ส อะไรที่ดีมาก ๆ ค่ะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนกับหลังเรียนแตกต่างกันมาก และอีกอย่างหนึ่งที่ตอกย้ำเลยว่า การวิจัยชิ้นเนี้ยมีผลนะ คือการสอบอ่านประจำเดือนน่ะค่ะ ครูประจำชั้นเขาเป็นคนเอ่ยปากเองเลยว่า บางคำที่เด็กไม่เคยเรียน เขาสามารถอ่านได้ ซึ่งเราก็คิดในใจ เออ เขาอาจจะเก่งจริง ๆ แต่เป เขาก็เลยเอ่ยคำว่า วาน ทหาร อะไรอย่างเงี้ย ในมาตรากลที่เราสอนไปในเกมบิงโก หรือว่าหลาย ๆ เกมที่เราทำไปเนี่ย เขาอ่านได้จริง ๆ นะ แม้กระทั่งคำที่เขาไม่เคยเรียน หรือคำที่เขาไม่เคยเห็น เขาสามารถอ่านได้จริง ๆ และสะกดคำได้ เป็นอะไรที่รู้สึกดีมาก ๆ เลยค่ะ และ เด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยทำให้เราแบบ รู้ว่าเด็กอะได้อะไรจากเราไปจริง ๆ เพราะเราคิดมาตลอดว่า เด็กจะได้จากเราจริง ๆ เหรอ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็สรุปเลยว่าวิจัยเป็นเรื่องง่ายมาก ๆ ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เราแก้ปัญหาในห้องเรียนของเราอยู่แล้วในแต่ละวันว่า ทำยังไงให้เด็ก enjoy กับเรา เด็กเปิดใจและรับอะไร ที่เรา เอ่อ ให้เขาไปรับได้มากที่สุด อันเนี้ยแหละค่ะ ตอบโจทย์เลยค่ะว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ